แบบฝึกการอ่านโน้ตเพลงไทย เพลงลาวล่องน่าน สองชั้น สัญลักษณ์แทนเสียง ดอเด็ก เสียงโด รอเรือ เสียงเล มอม้า เสียงมี ฟอฟัน เสียงฟา ซอโซ่ เสียงซอน ลอลิง เสียงลา ทอทหาร เสียงที หนึ่งบรรทัดจะมีอยู่ แปด ห้อง ในแต่ละห้องจะบรรจุตัวโน้ต สี่ ตัว แทนค่าด้วยขีด หนึ่ง ขีด อัตราจังหวะเพลงไทยมีอยู่ สาม อัตรา สาม ชั้น สอง ชั้น ชั้นเดียว ซึ่งในเพลงลาวล่องน่านใช้อัตราจังหวะฉิ่ง สอง ชั้นครับ แบบฝึกที่ หนึ่ง อ่านโน้ตตัวที่ สี่ ในห้องเพลง แบบฝึกที่ สอง อ่านโน้ตตัวที่ สอง และตัวที่ สี่ ในห้องเพลง แบบฝึกที่ สาม อ่านโน้ตตัวที่ สาม และตัวที่ สี่ ในห้องเพลง แบบฝึกที่ สี่ อ่านโน้ตตัวที่ สอง ตัวที่ สาม และตัวที่ สี่ ในห้องเพลง แบบฝึกที่ ห้า อ่านโน้ตตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง และตัวที่ สี่ ในห้องเพลง แบบฝึกที่ หก อ่านโน้ตตัวที่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ในห้องเพลง แบบฝึกที่ เจ็ด ฝึกอ่านโน้ตเพลงลาวล่องน่าน สองชั้น
มีเลโด ลาซอนมีซอนลาโดซอนลาซอนลาโด ลาโดลาซอนมีซอนเลมีซอน โดเลมี ซอนมีเลโดเลมีเลโดเลมีซอนลาโดลาโดซอนลาโด มีเลโด ลาซอนมีซอนลาโด ซอนลาซอนลาโด ลาโดลาซอนมีซอนเลมีซอน โดเลมี ซอนมีเลโดเลมีเลโดเลมีซอนลาโดลาโดซอนลาโด
นักเรียนลองฝึกปฏิบัติครับ เก่งมากๆเลยครับ